และเราก็มาถึงตอนที่ 3 ของรีวิวหนังสือ Quantum Marketing หรือการตลาดยุคควอนตัมกันนะครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง 4 Major Skill หรือทักษะหลักของนักการตลาดยุค Quantum Marketing การจะเป็นนักการตลาดในยุค Quantum Marketing ได้เนี่ยจะเก่งแค่การคิดหรือการสื่อสารหรือการสร้างสรรค์สร้างแบรนด์ไม่พออีกต่อไป เพราะคุณจะต้องมีความเข้าใจโลกในบริบทใหม่ๆครับว่าการตลาดเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ แถมคุณยังต้องมีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆไปพร้อมกัน ซึ่งสรุปออกมาได้เป็น 4 ข้อสำคัญดังนี้ 1. Branding and Communication สื่อสารให้ตรงใจและสร้างแบรนด์ได้ตรงจุด นี่คือทักษะพื้นฐานของนักการตลาดทุกยุคทุกสมัยครับ นั่นก็คือ Creativity and Communication ที่เอาไว้ใช้เพื่อการสร้างแบรนด์เป็นหลัก ดังนั้นถ้ายังคิดงานไม่เป็นสื่อสารไม่ได้ ไม่เข้าใจวิธีการหา Insight ก็ยากจะไปต่อได้ตั้งแต่ยุคก่อน ก่อนจะสู่ยุค Quantum Marketing แล้วด้วยซ้ำ เช่นเดียวกันครับในยุค Quantum Marketing ยุคที่การตลาดขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี MarTech และ Data ถ้าเราขาดสมองฝั่งความคิดสร้างสรรค์ก็ยากที่จะประยุกต์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือกับของเล่นมากมายให้เกิดประโยชน์ได้เต็มที่ นี่คือ skill สำคัญนะครับที่คนสายเทคนิคต้องมี ถ้าอยากจะผันตัวมาเป็นนักการตลาดแบบ Quantum Marketer ครับ 2. Protect Brand Reputation and Social Media Management คุณจะต้องปกป้องชื่อเสียงของแบรนด์จากชาวโซเชียลให้เป็น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้แบรนด์ไม่ว่าดีแล้วก็ดังแค่ไหนเนี่ยพร้อมถูกถล่มเละบนโซเชียลมีเดียหรือเราจะเรียกกันว่าทัวร์ลงจนพังได้ในพริบตา แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะยิ่งมากคนก็มากความ ไม่มีทางที่เราจะทำทุกอย่างได้ถูกต้องและถูกใจทุกคน ดังนั้นประเด็นสำคัญที่เราควรจะต้องทำให้เป็นคือปกป้องชื่อเสียงของแบรนด์จากความผิดพลาดที่เกิดจากทั้งตัวเองและความเข้าใจผิดให้เป็น เราจะทำอย่างไรเมื่อเกิดทัวร์ลงบนโซเชียล เราจะออกมาตอบสนองอย่างไรเพื่อลดความเสียหายต่อแบรนด์ที่สร้างมาได้อย่างทันท่วงที คำแนะนำคือแบรนด์ต่อไปนี้ครับต้องเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมืออย่างโซเชียลมีเดียให้เป็นด้วยตัวเอง อย่างน้อยก็ต้องมีไว้เพื่อคอยมอนิเตอร์ว่าใครกำลังพูดถึงเราบ้าง หรือใครที่กำลังเป็นลูกค้าคู่แข่งอยู่แล้วมีปัญหา เพื่อเราจะได้เข้าไปฉวยโอกาสนี้ดึงเขามาเป็นลูกค้าเรา หรือเราจะสามารถตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้นั่นเอง ฉะนั้นทักษะที่2ครับ การบริหารจัดการชื่อเสียงของแบรนด์บนโซเชียลเป็นเรื่องสำคัญมาก หน้าที่นี้ไม่ได้มีไว้เป็นหนึ่งใน job description แต่ควรจะเป็นหนึ่งใน role ของการทำงานของนักการตลาดที่ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนเอาไว้ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ 3 ครับเป็นเรื่องของ Finance and Business นักการตลาดยุคใหม่ต้องเข้าใจเรื่องเงินเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของธุรกิจ การตลาดวันนี้ครับจะมามัวพูดถึงแต่เรื่องของการทำแคมเปญการตลาด การสื่อสาร การโฆษณาหรือ digital marketing หรือการตลาดออนไลน์อย่างเดียวมันไม่พอต่อไป นักการตลาดยุคควอนตัมจะต้องคิดหาทางว่าเราจะทำการตลาดอย่างไรเพื่อช่วยขับเคลื่อนธุรกิจนี้ให้เติบโตขึ้นจากวันวานให้ได้ เราจะทำการตลาดแบบไหนเพื่อให้เกิดยอดขายจริงๆกลับมา หรือทำเพื่อเพิ่มจำนวนลูกค้าเก่าให้กลับมา แล้วก็เพิ่มลูกค้าใหม่ควบคู่ไป อีกทั้งประเด็นสำคัญนะครับที่นักการตลาดส่วนใหญ่อาจขาดคือการเข้าใจเรื่องการเงินหรือเรื่อง Finance เนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องนี้สำคัญมากต่อธุรกิจ ธุรกิจจะรอดจะโตหรือจะตายขึ้นอยู่กับการเข้าใจเรื่อง Finance ที่แท้จริงเลย เราคงเห็นบางธุรกิจที่ขายดีมากแต่ขายดีจนเจ๊ง นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องพูดเล่น เพราะถ้าไม่เข้าใจเรื่องการเงิน คุณจะไม่สามารถวางแผนการทำธุรกิจและการตลาดได้ดีเลยจริงๆ แล้วไหนจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเงินทั้งในระยะสั้นระยะยาว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาษีต่างๆนะ ที่จะชี้เป็นชี้ตายธุรกิจได้เลย ดังนั้นนักการตลาดยุคควอนตัมต้องมีการเข้าใจธุรกิจและ Finance ไปพร้อมกัน หากไม่อย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ตอบโจทย์ของการตลาดยุคควอนตัมสักเท่าไหร่ ข้อที่ 4 ครับ หน้าที่สำคัญหน้าที่นี้ของนักการตลาดยุคควอนตัมสำคัญมากนั่นก็คือการคิดเรื่องของ strategy and sustainability ให้เป็น sustainability ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำให้สิ่งแวดล้อมยั่งยืนแต่อย่างไร แต่เป็นการมองหากลยุทธ์ที่จะสร้างการเติบโตในระยะยาวได้ จะไม่ได้คิดแค่ทำแคมเปญการตลาดหรือออกโปรโมชั่นเพื่อเพิ่มยอดขายในระยะสั้นเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่จะต้องเป็นการคิดไปถึงการสร้างแพลตฟอร์มหรืออะไรก็ตามที่จะเป็นช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างรายได้ของแบรนด์ในอนาคต การทำ YouTube ก็เป็นอีกช่องทางนึงในการสร้างรายได้ให้แบรนด์นะครับ ผมเคยเห็นบางช่องนะครับที่เป็นช่องข่าวสามารถทำเงินจากการทำ YouTube โดยไม่ต้องพึ่งโฆษณาจากสปอนเซอร์แต่อย่างไร ปีปีนึงทำรายได้เป็น10 10 ล้านบาทอย่างน้อยด้วยซ้ำฉะนั้นเราต้องมองหาไอเดียที่จะสร้างเป็น brand asset หรือทรัพย์สินทางปัญญาของแบรนด์ในวันหน้า เพื่อที่ว่าต่อให้ไม่ได้ขายสินค้าหรือบริการใดก็ยังสามารถกินค่าลิขสิทธิ์หรือผลตอบแทนได้ในระยะยาว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 4 Major Skill ของนักการตลาดยุค Quantum Marketing ที่ต้องเก่งรอบด้านเข้าใจธุรกิจกับการเงินควบคู่กัน แถมยังต้องมองหาการสร้าง New S Curve ใหม่ให้กับธุรกิจ เพื่อทำให้แบรนด์เราครับมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เอ๊ะ ทำไมคำนี้มันฟังดูคุ้นๆนะ อ่ะ ทั้งหมดก็จบไปแล้วครับกับเรื่องราวของการตลาดยุคควอนตัมหรือ Quantum Marketing เป็นอย่างไรกันบ้างครับ บอกได้เลยนะครับว่าในมุมมองผมที่อ่านหนังสือเล่มนี้มาเป็นหนังสือที่มีความน่าสนใจแล้วก็ยังเปิดมุมมองใหม่ๆ แม้หนังสือเล่มนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดของพวก use case case study หรือ technical อย่างที่เราคิดเอาไว้มากนัก แต่ประเด็นสำคัญของ Quantum Marketing คือเรื่องของ mindset ครับ mindset ในการเข้าใจลูกค้าในการเข้าใจบริบทโลกยุคใหม่โลกยุคควอนตัม ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วตลอดเวลา ยุคที่ journey ลูกค้าไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบ linear แต่มีความกระจัดกระจายไปยังทุกแห่งหน นี่คือการตลาดแบบปุ๊บปั๊บ การตลาดแบบเกิดขึ้นตรงนั้นทีเกินนี้หน่อย เราต้องเอาสิ่งทั้งหมดมาวิเคราะห์ให้เข้าใจภาพรวมลูกค้าเพื่อที่จะได้ทำการตลาดแบบ Hyper Personalization กลับไป สำหรับคนที่สนใจหนังสือ Quantum Marketing นะครับ สามารถไป search สั่งซื้อทางออนไลน์ หรือไปหาซื้อที่ร้านหนังสือใกล้บ้านได้ หนังสือเล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะครับ อย่างไรก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ด้วยครับ ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้อ่านถึงบ้านตั้งแต่ก่อนวันที่หนังสือจะวางขาย แนะนำอีกครั้งนะครับ หนังสือ Quantum Marketing เป็นหนังสือที่ผมกล้าแนะนำได้เต็มปากว่านักการตลาดที่อยากจะก้าวทันโลกยุคใหม่ยุคที่เปลี่ยนแปลงไวกว่าทุกวันที่ผ่านมาต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ Quantum Marketing การตลาดแบบควอนตัมครับ ฟังแล้วชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้คุยกัน และที่สำคัญคือฝากกด Subscribe ช่อง YouTube การตลาดวันละตอนด้วยนะครับ หรือจะกด Subscribe สมัครสมาชิกเพื่อ Donate เป็นค่ากาแฟเล็กๆให้เราเป็นค่าหนังสือเล็กๆให้เราในอนาคตก็จะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวตอนหน้าจะหาเรื่องราวใหม่ๆมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ